สวัสดีค่ะ พบกับแม่ฝนก้นครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ฝนจะพาทำหมูฝอยค่ะ เป็นเมนูที่ทำไม่ยาก ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆฟินสุดๆไปเลยค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยนะ เริ่มจากเตรียมหมู1กิโลกรัม แม่ฝนใช้สะโพกหมูนะคะในการทำ เพราะว่าเนื้อเยอะ แล้วก็น้ำซอสนะคะ ก็จะมีซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย300กรัม แล้วก็หัวหอมแดงซอยบางๆนะคะ200กรัมค่ะขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะมาต้มหมูกันก่อน เราก็จะตั้งน้ำให้เดือดใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนชา แล้วก็เอาหมูใส่ลงไปเลยค่ะ การต้มหมูเนี่ยห้ามคนเด็ดขาดนะ ไม่เช่นนั้นหมูของเราจะเหม็นคาวค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเคี่ยวน้ำซอส ใส่ส่วนผสมทุกอย่างที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่ลงไปค่ะ ก็จะมีน้ำตาลทรายแดง ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสฝาเขียว เพิ่มความนัวด้วยผงนัวอีกนิดหน่อย แต่ถ้าใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ใช้ไฟอ่อนนะคะ พอน้องฟูแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ ปิดเตาได้เลย หมูที่เราต้มไว้เมื่อสักครู่ก็สุกพอดีเลย ตักพักเอาไว้ก่อน รอให้หมูของเราเนี่ยเริ่มเย็นค่ะ พอหมูของเราเริ่มเย็น เราก็จะมาเช็คดูว่าหมูของเราที่ต้มไว้เมื่อสักครู่สุกดีไหม ถ้าสุกดีก็ฉีกน้องให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยจ้า พอฉีกเสร็จแล้วเราก็จะใช้สากนะคะ ที่เรามีนี่แหละ ทุบทุบทุบหมูของเรานะคะ เพื่อให้เนื้อหมูของเราเนี่ยฟูค่ะ เวลาฉีกจะได้ฉีกง่ายๆ ทุบไปให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องจะยังทุบง่ายเนื่องจากหมูของเรายังร้อนอยู่ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการฉีกหมูค่ะ การฉีกหมูเนี่ยต้องใช้ความใจเย็นนิดนึงนะคะทุกคน แล้วก็แม่ฝนใช้อุปกรณ์ช่วยก็คือใช้มีดปลายแหลมนี่นะคะช่วยฉีก เพราะว่าจะทำให้ทำง่าย หรือจะใช้เป็นช้อนทานข้าวก็ได้ หรือช้อนส้อมก็ได้นะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะการฉีกหมูให้เป็นเส้นแล้วก็สม่ำเสมอกันจะทำให้เวลาทอดเนี่ยทอดได้สีสวยแล้วก็กรอบนานค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็ใช้น้ำซอสที่เราเคี่ยวไว้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ผ่านไปสักพักหนึ่งน้ำซอสที่เราคลุกเนี่ยก็จะค่อยๆซึมเข้าไปในหมูนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำการทอดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะกะน้ำมันประมาณให้ท่วมหมูของเราค่ะ ใช้ไฟอ่อนค่อนไปทางกลางนะคะ ใส่หมูลงไปแล้วก็ค่อยๆกลับน้อง ต้องกลับตลอดเวลานะ ไม่เช่นนั้นหมูของเราเนี่ยจะไหม้ซะก่อนนะคะ ทอดไปเรื่อยๆ จนกว่าหมูของเราจะเริ่มกริ้วหรือเริ่มแห้งค่ะทุกคน ถ้าหมูของเราเริ่มกริ้วแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็จะใส่หัวหอมแดงที่เราซอยไว้เมื่อสักครู่นะคะ เราเตรียมไว้200กรัมค่ะ แต่เราจะใส่ลงไปในหมูตอนเนี้ยครึ่งหนึ่งก็คือ100กรัมค่ะ เพื่อให้หัวหอมแดงเนี่ย เพิ่มความหอมให้กับหมูของเรานะจ๊ะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆเลยจ้า ทีนี้เนี่ยนะ ก็จะต้อง ใช้เวลาสักนิดนึงนะ ทีนี้เราก็จะมา เจียวหัวหอมแดงที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่อีกครึ่งหนึ่งให้เหลืองหอมเลย เอาไว้สำหรับโรยหน้าหมูฝอยของเราค่ะทุกคน ใช้ไฟอ่อนนะ ค่อยๆเจียวไปเรื่อยๆจนกว่าสีจะเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็แยกเอาไว้ไม่งั้นเดี๋ยวหัวหอมแดงของเราจะไหม้ได้ หมูของเราได้แล้วค่ะทุกคน สีสวยมากๆเลย หอมสุดๆ แม่ฝนก็จะใช้ตะแกรงนะคะ ตักหมูขึ้นมาแล้วก็พยายามกดให้น้ำมันเนี่ยออกได้มากที่สุดนะคะ ทำแบบนี้นะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ทิชชู่นะคะ ในการซับน้ำมันเพื่อที่จะให้น้ำมันออกจากหมูฝอยของเราให้มากที่สุด เพราะการที่ทำให้น้ำมันออกจากหมูมากที่สุดเนี่ยจะทำให้หมูของเรากรอบนานค่ะ ไม่มีกลิ่นเหม็นหืนอีกด้วย สูตรนี้นะคะ แม่ฝนอยากจะแนะนำว่าอยากให้แม่บ้านลองทำไว้ทานค่ะ หรือถ้าใครจะทำขายก็ดีก็ปังมากๆเลยนะ ซับไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆเกลี่ยหมูของเราค่ะ เพื่อที่จะให้น้องแห้ง พอแห้งเสร็จหมูของเราก็จะกรอบฟินมากๆเลย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็โรยหัวหอมเจียวที่เราเจียวไว้เมื่อสักครู่ ก็เป็นอันเสร็จค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนี่ยแม่ฝนยินดีในการแชร์การมาบอกสูตรมากๆเลย เพราะว่าลองทำดูแล้วอร่อยจริงๆค่ะ คลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ฝนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย